สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเรื่องปลากระพงขาวค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์นะคะ Lates calcarifer ค่ะ ชื่อถิ่นนะคะปลากระพงขาว ปลากระพงและปลากระพงน้ำจืดค่ะ จัดทำโดยนางสาวณฐาภรณ์ เพชรรักษ์และนางสาวสรารัตน์ เนตรใจบุญค่ะ ค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของปลากระพงนะคะ จัดอยู่ใน Family Latidae นะคะ มีรูปร่างลำตัวหนาและด้านข้างแบนหัวโต จะงอยปากค่อนข้างยาวและแหลมค่ะ นัยน์ตาโต ปากกว้างยืดหดได้นะคะ มุมปากอยู่เลยไปทางนัยน์ตานะคะ ฟันเคี้ยวอยู่บนขากรรไกรบนและล่างค่ะ ขอบกระดูกแก้มเป็นหนามแหลม ขอบกระดูกกระพุ้งเหงือกแข็งและคม คอดหางมีขนาดใหญ่และแข็งแรงค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอนุกรมวิธานนะคะ ค่ะ แหล่งอาศัยนะคะ บริเวณน้ำกร่อยที่พบได้แก่บริเวณแม่น้ำริมคลองที่ติดกับทะเลสาบนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีความเค็มสูงระหว่าง 20-30 ppt ค่ะ ลักษณะการกินอาหารนะคะ จัดเป็นปลาที่กินเนื้อนะคะ กินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ เช่น ลูกปลา ลูกกุ้ง และลูกปูนะคะ ลักษณะภายนอกนะคะ mouth ปาก eye ตา lateral line นะคะ เส้นข้างลำตัว Spiny dorsal fin นะคะ ครีบหลังก้านแข็งค่ะ Soft dorsal fin นะคะ ครีบหลังก้านอ่อนค่ะ Caudal dorsal fin นะคะ ครีบหางค่ะ Anal fin ครีบก้น Pelvic fin ครีบท้อง Pectoral fin ครีบอก Operculum แผ่นปิดเหงือกค่ะ ค่ะ ลักษณะภายนอกต่อนะคะ ปากกว้าง ขอบปากบนเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แยกเป็นแนวตอนต้นค่ะ และตอนท้ายอย่างชัดเจนนะคะ บริเวณส่วนปากจะยืดหดได้ค่ะ ช่องปากเฉียงลงด้านล่างเล็กน้อย มีฟันเล็กละเอียดบนขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างนะคะ ที่เพดานปากค่ะ ลักษณะภายนอกต่อนะคะ อายตา ส่วนตานะคะ ของปลากระพงมีขนาดปานกลางไม่มีเยื่อหุ้มทำหน้าที่รับความรู้สึกในการมองค่ะ Operculum นะคะ หรือว่าแผ่นปิดเหงือกค่ะ มีขนาดใหญ่ มีโครงสร้างแข็งเพื่อป้องกันเหงือกที่อยู่ภายใน Mouth หรือปากนะคะ ปากกว้าง มีปากล่างยืดยาวมากกว่าปากบน มีขอบปากบนและล่างมน ส่วนช่องปากมีลักษณะเฉียงลง Spiny dorsal fin นะคะ หรือครีบหลังก้านแข็ง เป็นหนามแหลมขนาดใหญ่ 5-7 อัน โดยหนามแหลมอันแรกมีขนาดสั้น ถัดมามีความยาวมากที่สุดและค่อยๆสั้นลงตามลำดับค่ะ Pectoral fin หรือครีบอกนะคะ ทำหน้าที่ช่วยในการพยุงตัวปลาและการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งค่ะ Pelvic fin นะคะ หรือว่าครีบท้องทำหน้าที่ช่วยในการพยุงตัวปลาเหมือนกันค่ะ
ต่อนะคะ Soft dorsal fin หรือครีบหลังก้านอ่อนใช้เพื่อการทรงตัวค่ะ Caudal fin หรือครีบหางทำหน้าที่ในการพัดโบกให้ปลาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ และป้องกันไม่ให้ปลาเสียทิศทางในการเคลื่อนที่อีกด้วยค่ะ Anal fin นะคะ หรือครีบก้นมีหน้าที่ช่วยในการทรงตัว ส่วนครีบหางปลากระพงนะคะ จะเป็นหางแบบตัดตรงค่ะ ลักษณะภายนอกต่อนะคะ lateral line หรือเส้นข้างลำตัวจะมีเส้นข้างลำตัวโค้งไปตามแนวสันหลังค่ะ เกล็ดหรือสเกลนะคะ เกล็ดของปลากระพงจะเป็นเกล็ดแบบอิลาสมอยด์ ลักษณะของเกล็ดจะเป็นขอบหยัก เกล็ดบริเวณสันหลังออกเป็นสีน้ำเงินหรือเขียวปนเทา และไล่เป็นสีน้ำเงินจนถึงส่วนกลางของลำตัว ส่วนต่ำสุดจากกลางลำตัวจนถึงส่วนท้องจะมีเกล็ดเป็นสีขาว เกล็ดบนเส้นข้างลำตัวจะมี 52-61 เกล็ดค่ะ ลักษณะภายในนะคะ ก็จะมี gill คือเหงือก heart หัวใจ gill bladder คือกระดูกเหงือก stomach กระเพาะอาหาร intestine ลำไส้ liver ตับ spleen ม้าม kidney ไต ลักษณะภายในต่อนะคะ ก็คือสไลด์นี้ก็จะเป็นส่วนประกอบภายในของปลากระพงขาวทั้งหมดค่ะ ระบบหายใจของปลานะคะ เมื่อปลานำออกซิเจนเข้าไปแล้วจะผ่าน gill arch หรือเส้นเหงือก จากนั้นก็จะผ่านเส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดง แล้วก็ gill filament คือซี่กองเหงือกค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ 1. ปากอยู่ตอนหน้าสุดของหัว ปากอาจแหงนขึ้นอยู่กึ่งกลางหรือต่ำลง ซึ่งแสดงถึงลักษณะการกินอาหาร ภายในปากประกอบด้วยคอหอยทั้งสองข้างของคอหอยมีช่องเปิดส่วนของเหงือกค่ะ 2. กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารของปลาสามารถขยายตัวได้ง่าย จึงช่วยให้ปลากินอาหารได้มาก เช่น ปลาประเภทกินเนื้อเป็นปลาที่มีกระเพาะอาหาร แต่มีลำไส้สั้น 3. ลำไส้ของปลานะคะค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ปลากินเนื้อมีการย่อยอาหารที่เริ่มตั้งแต่กระเพาะอาหารและสิ้นสุดในลำไส้ ทำให้ปลาย่อยอาหารได้ดีและช่วยให้ปลากินอาหารได้มาก 4. อวัยวะส่วนต่างๆที่ช่วยในการผลิตน้ำย่อยออกมาได้แก่ตับม้ามและตับอ่อนค่ะ ระบบขับถ่ายนะคะ ปลาจะมีอวัยวะระบบขับถ่ายประกอบด้วย1คู่ค่ะ อยู่ภายในช่องท้องติดกับกระดูกสันหลัง ไตทำหน้าที่กำจัดของเสียยูเรียและของเสียอื่นๆออกจากเลือด ของเสียจะผ่านท่อไตไปยังกระเพาะปัสสาวะและเปิดออกทางช่องอวัยวะเพศค่ะ การแบ่งสัดส่วนของปลานะคะ เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนค่ะ มีส่วนหัว ส่วนลำตัว และส่วนหางค่ะ ส่วนการวัดสัดส่วนของปลานะคะ ก็คือ total length ความยาวทั้งสิ้นเราจะวัดจากจะงอยปากจนถึงปลายหางค่ะ Standard length หรือความยาวมาตรฐานเราจะวัดจากจะงอยปากจนถึงกระดูกหางค่ะ Head length นะคะ ก็คือความยาวส่วนหัวเราจะวัดจากจะงอยปากจนถึงแผ่นปิดเหงือกค่ะ ส่วน body height คือความลึกของลำตัวนะคะ เราจะวัดจาก ครีบหลังของลำตัวจนถึงครีบท้องด้านล่างของลำตัวค่ะ Length of pectoral fin นะคะ หรือว่าความยาวครีบอก เราจะวัดตั้งแต่จะงอยปากจนถึงครีบอกค่ะ ส่วนความยาวมาตรฐานครีบก้นนะคะ หรือว่า anal fin ก็คือเราจะวัดจากจะงอยปากจนถึงความกว้างของฐานครีบก้นค่ะ ก็ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ